สนับสนุนโดย เบเน่พลัส by เบเน่ฟิตโปรตีน โปรตีนดีๆ จากพืชผสมไฟเบอร์คูณสอง
ช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ ควรจะมีแต่รอยยิ้ม แล้วก็มีแต่วันดีๆที่น่าจดจำใช่ไหมล่ะคะ แต่สำหรับครอบครัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าอาจเป็นเรื่องราวที่ไม่มีวันลืมเลยทีเดียวละค่ะ JonBenét Ramsey นะคะ หรือที่หลายคนเรียกเธอว่า Little Miss Christmas ค่ะ เด็กหญิงวัย หก ขวบผู้ชนะการประกวดนางงามเด็กนะคะ และถูกพบเป็นศพในบ้านของตัวเองในวันหลังคริสต์มาสค่ะ เรื่องราวนี้คะเต็มไปด้วยปริศนาและหลักฐานที่ขัดแย้งกันมากมายสวัสดีค่ะทุกคนพบกับจูอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่องปกรณัมค่ะ และแล้วนะคะก็มาถึงวันที่ทุกคนลอยคอ เอ้ย รอคอย เอ้ย ถูกแล้วค่ะ ก็คือเล่นไปก่อนค่ะ ตลกไม่ตลกไม่รู้ ก็คือเล่นไปก่อน อ่ะโอเคค่ะ ก็ Happy Christmas Day นะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนนั้นพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเวลาจะผ่านไปเร็วมากนะคะ จูยังรู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านต้นปีมาเอง แล้วนี่คือแบบกระพริบตาเดียวเท่านั้นก็สิ้นปีแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ มีใครหาของฝากให้กับคนที่เรารักกันบ้างหรือยัง ใครที่เป็นสายรักสุขภาพนะคะ นี่เลยค่ะ โปรตีนเบเนพลัสนะคะ เป็นโปรตีน plant-based นะคะ รสชาตินี่คือทานง่ายทุกรสนะคะ ใครนะคะที่อยากหาของฝากง่ายๆนะคะ แล้วก็เป็นสายรักสุขภาพด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกได้นะคะ ที่จะส่งมอบความสุขแล้วก็ของฝากง่ายๆกับคนที่เรารักได้ค่ะเอาละค่ะ มาพูดถึงเรื่องราวของวันนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ อี พี นะคะต้องบอกเลยว่าช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ ควรจะมีแต่รอยยิ้ม แล้วก็มีแต่วันดีๆที่น่าจดจำใช่ไหมล่ะคะ แต่สำหรับครอบครัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าอาจเป็นเรื่องราวที่ไม่มีวันลืมเลยทีเดียวละค่ะ เพราะว่ามีใครบางคนนะคะ ได้พรากคนที่รักของเขาจากไปค่ะ วันนี้นะคะจูก็เลยขอพาทุกคนนะย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ค่ะ กับคดีฆาตกรรมปริศนาที่คนทั้งโลกนั้นจับตามองดูอยู่ค่ะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบเรื่องนี้ได้เลยนะคะ และนี่คือเรื่องราวของ JonBenét Ramsey นะคะ หรือที่หลายคนเรียกเธอว่า Little Miss Christmas ค่ะ เพราะเธอคือเด็กหญิงวัย หก ขวบผู้ชนะการประกวดนางงามเด็กนะคะ และถูกพบเป็นศพในบ้านของตัวเองในวันหลังคริสต์มาสค่ะเรื่องราวนะคะเต็มไปด้วยปริศนาและหลักฐานที่ขัดแย้งกันมากมาย เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อตอนเช้าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ค่ะ ที่เมืองโบลเดอร์รัฐโคโลราโดนะคะ ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งจากคุณแม่ Patsy Ramsey ว่าลูกสาวของเธอนั้นได้หายตัวไปค่ะ พร้อมพบกับจดหมายเรียกค่าไถ่ยาวสามหน้านะคะ วางอยู่บนบันไดบ้านค่ะเนื้อหาในจดหมายนะคะ ระบุไว้ว่าผู้ลักพาตัวต้องการเงินค่าไถ่ หนึ่งแแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งบังเอิญตรงกับโบนัสสิ้นปีของ John Ramsey นะคะ คุณพ่อของหนูน้อยจอห์นเบเน่นั่นเองค่ะซึ่ง Patsy ผู้เป็นแม่นะคะก็รีบโทรแจ้งตำรวจนะคะประมาณตีห้าห้าสิบสองนะคะก็ราวๆเกือบหกโมงนะคะแต่ระหว่างที่เขารอเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ยังโทรหาเพื่อนแล้วก็ญาติๆให้มาที่บ้านนะคะจนทำให้เกิดความวุ่นวายจนสถานที่เกิดเหตุนะคะมันไม่ได้รับการปิดกั้นอย่างเหมาะสมค่ะไม่นานนะคะตำรวจก็มาถึงที่บ้านประมาณหกนาฬิกาค่ะและเริ่มมีการตรวจสอบบ้านแต่เรื่องที่น่าตกใจไปกว่านั้นนั่นก็คือในช่วงบ่ายวันเดียวกันนะคะ John Ramsey พบศพลูกสาวของตัวเองในห้องใต้ดินค่ะสภาพศพของเธอนะคะน่าสลดมากๆค่ะทุกคนสภาพศพของเธอที่เห็นนั่นก็คือเธอถูกมัดมือนะคะและถูกรัดคอจนเสียชีวิตค่ะและมีบาดแผลที่ศีรษะอย่างรุนแรงนะคะนอกจากนี้นะคะยังพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเธอนั้นอาจจะถูกล่วงละเมิดทางเพศอีกด้วยค่ะแต่ที่สำคัญนะการเสียชีวิตของเธอนั้นเต็มไปด้วยคำถามค่ะการสืบสวนเริ่มต้นทันทีค่ะทุกคนแต่ว่าคดีนี้มันมีความผิดพลาดแล้วก็มีความซับซ้อนของคดีอยู่นะคะเนื่องจากว่าเพื่อนบ้านของเธอนะคะและญาติญาติของเธอเนี่ยมันมีการเข้าออกบ้านอยู่ตลอดเวลานะคะทำให้หลักฐานหลายชิ้นเนี่ยมันปนเปื้อนส่งผลให้การสืบสวนของคดีนี้เนี่ยมันยากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะซึ่งทางตำรวจเองนะคะก็มีการตรวจสอบจดหมายเรียกค่าไถ่ค่ะทุกคนแต่พบเจอสิ่งผิดปกตินะคะอยู่ตรงที่ว่าจดหมายเนี่ยเนื้อหาเนี่ยเขียนยาวถึงสามหน้าค่ะแต่ที่แปลกคือปากกานั้นเขียนด้วยปากกาที่มาจากในบ้านหลังนั้นค่ะนอกจากนี้นะคะลายมือเนี่ยยังคล้ายกับ Patsy Ramsey นะคะแต่ตำรวจเองเนี่ยก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเธอนั้นเป็นคนเขียนจริงหรือไม่ค่ะและอีกอย่างนะคะคือ DNA ที่พบบนเสื้อผ้าของน้องหนูน้อยเนี่ยมันไม่ตรงกับสมาชิกในบ้านของรัมซี่เลยค่ะแต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่ามันเป็นของใครกันแน่ซึ่งหลักฐานในคดีนี้นะคะมันก็มีหลายจุดที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งค่ะและนำไปสู่การตั้งคำถามเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยนั่นเองค่ะเพราะมันก็สามารถชี้ได้ทั้งสองทางนะคะทุกคนคือบางส่วนเนี่ยก็เหมือนจะบ่งชี้ว่าครอบครัวของรัมซี่เนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของหนูน้อยก็เป็นได้ค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็มีหลักฐานบางชิ้นนะคะที่บอกว่าอาจจะมีผู้บุกรุกนะคะหรือว่าบุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามาก่อเหตุจริงๆค่ะเริ่มจากรอยเท้าปริศนานะคะที่พบในห้องใต้ดินค่ะห้องนี้นะคะเป็นสถานที่พบร่างของหนูน้อยจอห์นเบเน่นะคะซึ่งตามรายงานนะคะตำรวจเนี่ยก็ได้พบร่องรอยเป็นรอยเท้าค่ะแต่รอยเท้าอันนี้นะคะมันไม่ตรงกับรองเท้าของคนในบ้านเลยค่ะนี่ก็เลยเป็นข้อสันนิษฐานนะคะที่คิดว่าอาจมีคนบุกรุกเข้ามาในบ้านจริงๆค่ะต่อมานะคะคือหน้าต่างในห้องใต้ดินค่ะทุกคนคือตำรวจเนี่ยพบร่องรอยที่ดูเหมือนว่ามันจะถูกเปิดจากข้างนอกนะคะเป็นไปได้ว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะใช้หน้าต่างนี้ในการเข้าออกบ้านค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะตำรวจก็ไม่พบร่องรอยฝุ่นหรือว่าสิ่งสกปรกใดๆนะคะที่บ่งบอกว่าจะมีคนเนี่ยผ่านเข้ามาหน้าต่างนี้จริงๆค่ะ ซึ่งนี่แหละค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้หลายคนนะคะสงสัยว่าเหตุการณ์นี้นะคะหรือร่องรอยนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการถูกจัดฉากขึ้นค่ะและอีกหลักฐานสำคัญนั่นก็คือเชือกที่มัดข้อมือของหนูน้อยค่ะคือเชือกเนี่ยมันถูกมัดอย่างแน่นหนาทุกคนและเชือกนะคะมันก็ดูเหมือนว่าจะถูกมัดตั้งแต่เธอนั้นยังมีชีวิตอยู่ค่ะแต่สิ่งที่มันขัดแย้งนั่นคือมันกลับไม่พบร่องรอยของการเคลื่อนย้ายศพจากที่อื่นค่ะหรือว่าการลากตัวเธอไปมาในบ้านเลยบางคนนะคะเลยตั้งคำถามว่าการมานี้นะคะอาจเป็นการจัดฉากเพื่อสร้างภาพลวงตาว่าเธอนั้นถูกลักพาตัวหรือว่าถูกทรมานนั่นเองทั้งหมดนี้นะคะกลายเป็นจุดที่ทำให้คดีนี้มันยิ่งซับซ้อนเข้าไปอีกค่ะเพราะว่าหลักฐานแต่ละชิ้นเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะบอกเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปค่ะและมันยังเป็นเหตุผลว่าทำไมทุกวันนี้นะคะมันยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบที่แน่ชัดได้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของหนูน้อยคนนี้นอกจากนี้นะคะยังมีหลายกระแสนะคะหรือว่ามีคนออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับคดีนี้นะคะจนกลายเป็นที่ถกเถียงไปทั่วโลกเลยค่ะจูขอยกตัวอย่างที่คนพูดถึงกันเยอะๆแล้วกันค่ะคือกระแสหลักๆเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็นสองฝั่งค่ะฝั่งแรกนะคะก็คือครอบครัวของแรมซี่นะคะอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของหนูน้อยค่ะคือหลายคนเนี่ยเชื่อว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากภายในครอบครัวของเธอเองนะคะบางกระแสก็บอกว่า Patsy แม่ของหนูน้อยเนี่ยอาจจะเป็นคนทำร้ายลูกสาวเธอโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้ เช่นความโมโหนะคะ หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอารมณ์ชั่ววูบนะคะ แล้วเธอเนี่ยพยายามที่จะปกปิดความจริงค่ะ และจัดฉากให้ดูเหมือนว่าเป็นการลักพาตัวค่ะ เพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจจากตำรวจ เราก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ก็เป็นกระแสหนึ่งนะคะของครอบครัวของแรมซี่ หรืออีกกระแสนะคะที่คนเนี่ยพูดถึงกันเยอะนั่นคือพี่ชายวัยเก้าขวบของหนูน้อยนะคะ หลายคนเนี่ยก็ตั้งคำถามว่าอาจจะเป็นพี่ชายของเธอหรือเปล่าที่ทำร้ายเธอโดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ แล้วพ่อแม่เนี่ยก็เลือกที่จะช่วยกันปกปิดความจริงนะคะ เพื่อที่จะปกป้องลูกชายของตัวเองนั่นเองค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือกระแสคนที่มีเชื่อว่าบุคคลภายนอกเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ มันมีหลักฐานบางชิ้นนะคะ ที่ทำให้คนเนี่ยเชื่อแบบนั้นค่ะ เช่น ร่องรอยของรองเท้านะคะ ที่ไม่ตรงกับสมาชิกของคนในครอบครัวนะคะ หรือ DNA ที่พบบนเสื้อผ้าของหนูน้อยนะคะ มันก็ไม่ตรงกับคนในสมาชิกนะคะ และก็ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นของใครกันแน่ บ้างก็บอกว่าคนร้ายที่บุกรุกเข้ามาในคืนนั้นเนี่ยอาจจะตั้งใจลักพาตัวหนูน้อยไปเรียกค่าไถ่จริงค่ะ แต่มันดันเกิดข้อผิดพลาดนะคะ หรือเหตุการณ์เนี่ยมันบานปลายจนกลายเป็นการฆาตกรรมในที่สุดค่ะ แต่ความน่าสนใจนั่นก็คือหลักฐานที่มีอยู่เนี่ยมันดันสนับสนุนทั้งสองฝั่งนะคะ แต่มันก็ไม่มีอะไรชี้ชัดได้เลยว่าฝั่งไหนเนี่ยเป็นฝั่งที่ถูกต้องนะคะ หรือใครเนี่ยเป็นคนก่อเหตุกันแน่ค่ะ มันก็เลยทำให้คดีนี้เนี่ยมันยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งผู้ต้องสงสัยนะคะที่ถูกจับตามองมากที่สุดนั่นก็คือ John Mark Karr นะคะผู้ที่สารภาพว่าเขาเป็นคนฆ่าจอห์นเบเนตนะคะแต่ DNA ของเขาเนี่ยกลับไม่ตรงกับหลักฐานในที่เกิดเหตุเลยค่ะทำให้เขาถูกตัดออกจากการสืบสวน นอกจากนี้นะคะยังมี Gary Oliva นะคะชายที่เคยมีประวัติอาชญากรรมเกี่ยวกับเด็กในพื้นที่ แต่หลักฐานก็ยังไม่เพียงพอที่จะดำเนินคดีกับเขาได้ค่ะ จนถึงทุกวันนี้นะคะก็ยังไม่มีใครเนี่ยถูกดำเนินคดีในฐานะผู้กระทำผิดค่ะ หลักฐานที่ขัดแย้งกันเองค่ะรวมถึงสถานที่เกิดเหตุที่มันซับซ้อนนะคะทำให้คดีนี้เนี่ยยังกลายเป็นปริศนาอยู่ เรื่องราวของ Little Miss Christmas นะคะยังคงทิ้งคำถามให้กับหลายๆคนว่าใครคือฆาตกรนะคะ ครอบครัวของเธอเองหรือใครบางคนที่ไม่อาจคาดคิด แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าใครเป็นฆาตกรของคดีนี้นะคะ สามารถมาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ